สวัสดีมิตรรักแฟนเกมนะครับ เอาละครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เรามาดูทายาทของราชาซีซ่ากันดีกว่า เอามานะฮะ เริ่มกันเลยครับผม ตอนนี้นะครับผม แม่นางสาวน้อยนะครับ ก็รออยู่ในห้องหอแล้วนะครับผมนี่ เมื่อเดินเข้าใกล้แบบนี้นะครับ นี่มันจะขึ้นว่า matching นะครับผม นี่นะครับ ตัวเอง ตัวเอง เฮ้ย ตัวเอง เฮ้ย มึงอะ หันหน้ามาดิ เล่นตัวเราอะฮะ ยังไง เอาละครับผม matching เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงที่ตั้งครรภ์นะครับผม ระหว่างนี้คงไม่ต้องอยู่ใกล้ก็ได้ปะ เกี่ยวปะ เออเนาะ คือเราไม่ต้องอยู่เฝ้าก็ได้ ปล่อยให้เขาตั้งครรภ์ไปนะครับ เดี๋ยวพี่ว่าจะไปจับสำรวจ พี่ครับอ่านมายังวะ พี่ว่าพี่ครับอ่านมาแล้วนะ ดูก่อน <laughs> สำรวจอีกแล้ว น่าสงสารสำรวจปะ เดี๋ยวเราไปหาสำรวจอีกตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้พี่ว่าพี่จะไปหาพวก item ที่จะต้องใช้เรียกบอสด้วยนะครับ เออเนี่ย item พวกนี้เดี๋ยวให้ดู มันจะมีอะไรบ้างนะ สมองอโลซอรัสนะครับ แล้วก็ขาของอาเจนทวิต มีเขี้ยวของเมกาโลดอน มีครีบของสไปโนนะครับ แล้วก็กรงเล็บของเทอร์ซิโนซอรัสนะครับ หรือว่าเจ้าเล็บยาว แล้วก็พิษของงูนะครับผม แล้วก็ขาของทีเล็ก อุ้ยมันเยอะอยู่นะเนี่ย โอเคครับผม งั้นเราต้องรีบแล้วล่ะ เดี๋ยวรอดูหน้าลูกหน่อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปหานกก่อน แล้วก็ให้กลับมาดูหน้าลูกชายนะครับ ไม่รู้ว่าลูกชายลูกสาว เออไป ไปเลย หวังว่าสำรวจจะอยู่ไม่ไกลนะครับ ยังไงก็จับได้ไม่ยากอยู่แล้วสำรวจอ่ะ คือแบบว่าถ้าเจอก็จับได้เลยนะครับ แต่จากประสบการณ์คือถ้าแบบว่าเลเวลน้อยก็ใช้งานยากนิดนึงนะ stamina หมดง่ายไปหน่อยนะครับ ไม่เจอสำรวจเลยว่ะ ไปไหนก็หมดนะ เอาละครับเดี๋ยววิ่งหาก่อนนะ เอาคาโน่อย่าทะลึ่งดิคาโน่ทำไม แหมได้ยินเสียงนึกว่าจะเดินมาหานะครับ ไม่กล้านะครับ เอาเฮ้ยมาจริงเหรอ มาจริงเหรอ มาดิ มาดิ ถอยหลังตี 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 เป็นไงสลบไปครับ พี่ลืมใส่หมวกด้วยนะเนี่ย พี่ลืมใส่หมวกให้ซีซ่านะครับ เพราะว่าหมวกนี้มันไม่มีพลังป้องกัน มันแค่เท่เฉยๆ เอาละ ได้มาแล้วเอ้ย แต่เมื่อกี้เห็นเล็บยาว เออ เล็บยาวด้วยดีกว่า เพราะยังไงพี่ต้องหากรงเล็บของเล็บยาวนะครับ พี่วิ่งผ่านเล็บยาวมาตัวหนึ่งเมื่อกี้ แล้วก็เหมือนมีทีเล็กด้วยนะครับ ต้องเปลี่ยนเป็นอาวุธแล้วล่ะ อย่าว่ากันนะ ขอเถอะ หาว่าใจร้ายนะครับผม เอาละฮะ ได้เวลาครับผม เฮ้ย ใครวะ นี่ก็ทะลึ่งบ้องจังเลย ไอ้พวกมดปวกทั้งหลาย ดีโลก็อย่าห้าวดิ โอ้โห ตีเข้า500ครับผม อัพ damage มาใหม่นะครับ ไหนว่าเล็บยาวเห็นแวบ เอ้ย เห็นแวบนะ นี่ไง เล็บยาว ขอฆ่าหน่อย ตายเลยน้องทีเดียว เอาละครับผม ได้เล็บ ได้ไหม ได้เล็บไหม เดี๋ยวดูดิ ได้เล็บมาปะ ได้เล็บมานะครับผม เล็บไป4อันแล้ว โอเค เดี๋ยวต้องไปป่าแดงเพื่อไปหาไอ้นั่นอยู่นะครับ ไปหาพิษงูนึกอะไรไม่ออกเนี่ย raptor อย่าห้าว raptor อย่าห้าวอย่าห้าวมากันเลยมากันเลย เฮ้ยเหมือนมองมาเห็น T-Rex อยู่แถวนี้ไม่มีเหรอ โอเคไม่มีไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวไปหาสำรวจกันก่อน อันนี้ไง T-Rex เอาก่อนมากัดตัวใหญ่ตัวโตด้วยทะลึ่งทะลึ่งเหลือเกิน ทะลึ่งเหลือเกินขู่อะไรขู่อะไร ขู่อะไรหื ดูดิได้ขามาปะ มาเด้งเข้าตัวเลยเว้ยเอ้ยได้2อันนะ เฮ้ยดีว่ะค่าตัวนึงได้2อันอ๋อมันก็มี2ขานี่ว่ะ <laughs> ขาซ้ายขาขวาปะ เอ้ยมันดีนะครับผมมันมีแถบไอ้นี่ขึ้นให้ดูเราจะได้รู้ว่าที่รักของเรานะครับโซเฟียของเรานั้น ตั้งชื่อว่าโซเฟียนะน้องนะ เฮ้ยข้างล่างก็ T-Rex อีกแจ่มว่ะไปเลยครับผมวู้ฮู้อักกระโดดแทงกระโดดแทงกระโดดแทง อ่าฮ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 ่า แจ่มมากครับผม มัน drop อะไรหรือเปล่าเนี่ยไม่มีกระเป๋าเลยอะน้อง จะบอกว่าเนี่ยแถบไอ้ร่างคันมันขึ้นอยู่นะครับเราจะได้รู้ว่าลูกเราใกล้คลอดหรือยังพอใกล้คลอดเราจะได้วิ่งกลับไปดูหลานเรานะครับไม่ใช่ลูกเนาะเป็นลูกซีซ่าแต่ว่าเป็นหลานของพวกเราทุกคนนะครับนี่ ใจพูดนะพี่พีเนี่ย แต่ว่าไม่เจอสำรวจเลยอะ เดี๋ยวเราต้องไปป่าแดงเพื่อไปหาขาของอาเจนทวิตอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ยหืมทะลึ่งบ้อง เราเพื่อเล่นนายเหรอ เล่นไม่ดูเลยนี่ราชาของ map นะเนี่ยนี่บอส map นะครับอย่าทะลึ่งนะครับ แต่ว่าคณะสำรวจไม่เจอเลยเนี่ย <laughs> สงสัยมันกลัวจริงๆว่ะ อ่ะน้องสไปโนครับสไปโน คีบสไปโนตอนนี้เอ้ยอโลก็มีฮะแจ่มแจ่มมากฮะแจ่มมากฮะเอาสมองมาเอาสมองนายมาเอาสมองนายมา เราต้องการมากเลย ได้หรือเปล่า ได้สมองมา2ครับผมเอ้ยก็ไม่ยากนี่หว่าหาง่ายนี่หว่า อ้าวนู่นอีกตัวนึงครับผมอโล พร้อมกับสไปโนด้วยนะครับโอเคแจมแจมแจมอโลจะไปไหนกระโดดแทงว้าเป็นไงฮะอย่ามาเล่นกับซีซ่าครับผมฮะ แกลิมีมัดโดนลูกหลงมาด้วยน้อง ข้างหน้าใครมีใครไหมทีเล็กหรือเปล่า ใครตีวะทีเล็กจริงๆด้วยน้อง บริษัทอุ้ยบอนโต้ข้าไม่อยากทำเจ้าพี่ว่าบอนโต้3ตัวน่าจะจัดการทีเล็กได้นะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องห่วงดีกว่าเฮ้ยข้างหน้ามีคาโน่เป็นอัลฟานะครับนู่นตรงนู้นนะครับ จะลองปะจะบวกปะ น่าสนใจอยู่นะ ส่วนทีเล็กนี่เอาเลยดีกว่า อุ๊ยไม่ได้ว่ะเข้าไม่ถึงเข้าไม่ถึงเข้าไม่ถึงเรียบร้อยฮะ หนีก่อนหนีก่อน ได้6อันแล้วหรือเปล่า ยังไม่ได้4อันอ่ะหรือเราต้องแบบว่าเอาเนื้อมาด้วยหรือเปล่า อ่ะโอเคได้แล้ว อุ๊ยโดน โอ้ยโดนเจ็บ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  อะไรวะน่ะ อุ้ยทำร้ายสัตว์ไม่มีทางสู้ทำร้ายคนไม่มีทางสู้ได้ไง อุ้ยบอนโต้มา หนีกันครับอ๋อ Alpha Raptor นี่ว่า Alpha Raptor พอสู้ได้ว่ะไม่กลัวว่ะ แต่ถ้าเป็นคาโน่เสียวอยู่เสียวอยู่มาเวลจะได้เด้งเวลจะได้เด้ง เวลจะได้เด้งมาตายครับผม หนีบอนโต้ครับเพราะว่าเราไปทำร้ายเขาก่อนไม่อยากตีบอนโต้ครับผมสงสารเขา เราเป็นพระเอกนะครับ เอ้ยแต่จริงนะเนี่ยวิ่งมานี่ไม่เจอสำรวจเลยนะครับ เฮ้ยสำรวจปะไม่ใช่อีก อ้าวสำรวจไม่เจอสักตัวว่ะ ถามจริงไม่มีจริงเหรอ พี่เชื่อว่าต้องมีแหละ สำรวจจะต้องอยู่บนเกาะนี้อย่างแน่นอน สำรวจนู่นไงสำรวจ เปลี่ยนของกันครับอยู่นี่ครับกระบอง ไอ้ตัวนี้มันน่าหุนหวยจริงๆเลยเอากันใหญ่เอากันใหญ่ เอาตีกันใหญ่เอารับ damage กับน้อง ขโมยอะไรกันเยอะแยะ อ๋อมันหลับได้นี่หว่าพี่นึกว่ามันหลับไม่ได้ เนี่ยสำรวจครับ สำรวจนายไม่อยู่ตรงนี้ หนีแล้วเหรอ หัวเดียวหลับไป เลเวล8พอได้อยู่นะครับ เอ้า อ๋อไอ้นี่มันตามมานะ ตกใจหมดนึกว่าเกือบฟาดแล้ว <laughs> ถ้าฟาดเมื่อกี้โดนสำรวจแน่นอน เอาละครับผมยัดเนื้อไปเลยโอ้2,000 2,000ได้เนื้อมาเยอะมากครับ สำรวจตื่นพรึบ พรึบ เอาช้าว่ะ ปกติจะเร็วไม่ใช่เหรอ เฮ้ยหน้าตาลูกจะคลอดแล้วอะ สำรวจรีบตื่นเร็วลูกจะคลอดแล้ว ซีซ่าต้องกลับไปหาลูกเร็วตื่น เอายังนิ่งอยู่ยังนิ่งอยู่เดี๋ยวฟาดเลยวะ โอ้ยทำไมตื่นช้าจังอะลูกจะคลอดแล้วเนี่ย อุ้ย ลูกคลอดแล้ววะมันขึ้นอยู่เมื่อกี้น้อง สำรวจขอร้องอย่าถ่วงเวลา เรามีเนื้อน่องป่ะเมื่อกี้ ลืมดูนะครับเอาเปิดผิด เราน่าจะมีเนื้อน่องป่ะเนื้อน่องก็มีเนี่ย ใส่เนื้อน่องไปดีกว่า เนี่ยเนื้อน่องได้แล้วลูกสำรวจ ถ้าหิวก็ลดนะครับแต่ว่ายังไม่ตื่นให้เลยอ่ะ เอายังไงเนี่ยต้องกลับไปหาลูกเมียนะเนี่ย เฮ้ย ยูเบบี้ตายอ่ะ เฮ้ยตายมันขึ้นมาตายอ่ะน้อง เฮ้ยทำไมตายวะ โอ้ยลูกตายทั้งที่ยังไม่เคยเห็นหน้าพ่อโอ้ยชีวิตมันเศร้าอ่ะ โอ้ยน้อง เพราะมึงเลยสำรวจมึงอะทำพิษมึงล้างแค้นกูเหรอตื่นแล้วน้อง นายตื่นช้าไปแล้วเนี่ย เอาเลขอะไรดีวะเนี่ยเลข13แล้วกันนายอะ <laughs> อ่ะต้องใส่อานไหมครับ เอาละฮะ ไป บ้านก็อยู่แค่นี้เองดูดิ โอ้โห ศพลูกยังอยู่ปะวะ ตายจริงเหรอ ทำไมตายง่ายจังอะ เฮ้ยถามจริงลูกตายจริงเหรอ เธอลูกอยู่ไหน ฮะเข้าทางนู้นก่อนน้อง เข้าทางนี้เข้าทางนี้ เฮ้ยไหนอะลูกเราอะ ลูกเราอะ เนี่ยลูกเราอะ ไม่มองไม่เห็นลูกล่ะถอยที่เธอ เอ้า ทุบซะเนื้อลูกตายเลย โอ้โหเฮ้ยน้อง ลูกเราตายว่ะ อีเมียบ้าอีเมียบ้ามึงปล่อยให้ลูกตายได้ไงมึงแค่ใส่อาหารให้ลูกทำไม่ได้หรือไงทำไม่ได้หรือไงฮะ ฮะ เซ็งเลยน้องลูกตัวสีแดงด้วยอ่ะเหมือนพ่อด้วยอ่ะ โห โอเคครับน้องเฟลว่ะ ขออภัยด้วยนะครับ ขอให้สำรวจแหละเดี๋ยวไปฆ่าสำรวจทิ้งดีกว่าไป ไปครับสำรวจมึงทำลูกกู มึงอยู่ไหน ทำให้ลูกกูตายทำไมตีไม่โดนทำไมตีไม่โดนเฮ้ยโมโหโมโหโมโห เอาละครับผมเราต้องไประบายแค้นใส่ให้ไปเองเลยดีกว่าน้องโมโหแล้วน้อง ไปเองเลยครับสำรวจไม่ต้องเอ้ยต้องดิ <laughs> เปลี่ยนใจ น้องบอกอะไรของพี่วะเนี่ย ป่าแดงมันไกลน้อง โอเคครับเดี๋ยวเราไปหา item ปลุกบอสกันดีกว่าไป เซ็งเลยว่ะวัยรุ่น ไป แล้วครับน้องเดี๋ยวพี่ต้องเพิ่มเวลให้สำรวจหน่อยนะครับเพราะว่าสำรวจแบบว่า stamina น้อยมากครับ เอาละมา ต้องทำให้สไปโนสลบก่อนครับผมมาสลบหลับไปหลับไปหลับไปโอเคหลับไปครับ โอเคแล้วให้สำรวจจัดการนะฮะ โอเคสำรวจจัดการไปลูก โอเคสำรวจจัดการไป เอาไม่จัดการแล้วลูกไปไหนหรอวะอ้าวเหนื่อยเหรอสงสัยจะเหนื่อยน้อง ขี่เอาก็ได้มา ไปครับผมให้สำรวจจิกไปจะได้เพิ่มเวลนะครับนี่เป็นไง ได้มากี่เวลได้มา5เวลนะครับ stamina ไปรัวๆเลยจะได้ไม่ต้องลงบ่อยนะครับ จิกอีกทีนึงจะเอาคีบมัน จิกลูกจิกจิกจิกได้คีบไหม เปิดดูดิ ได้มา3อันโอเคได้ครับ มันมี3อันอยู่แล้วหรือเปล่าวะ จำไม่ได้วะ เอาไปครับผม เราต้องไปหางูนะครับผมพิษงูหายากบ่เนาะ ข้างล่างมีงูครับผม สำรวจไม่น่าจะไหวเพราะว่าเลือดน้อยมากนะครับ ต้องจัดการเองนะครับ ลงไป เอา ไป ไปดิ เฮ้ยต้องเปลี่ยนอาวุธก่อน เปลี่ยนอาวุธกันครับผมใช้เป็นอาวุธเลยนะครับ ไหนว่างูอะ เดี๋ยวเพิ่งเฮ้ยไปที่สำรวจแล้วสำรวจเดี๋ยวสำรวจตาย มา ได้พิษงูไหมเนี่ยเหมือนจะไม่ได้นะ แล้วสำรวจไปไหนแล้ววะไปนู่นแล้ว แมลงเยอะมากน้อง ตัวอะไรวะเนี่ย ตัวอะไรวะเนี่ยมันห้าวอะไรวะเนี่ยตัวอะไรวะเนี่ยดีโร่เหรอ สำรวจหยุดลูกหยุดหยุดหยุด ไปครับ สำรวจมาไม่ค่อยปลอดภัยเลยไม่อยากให้สำรวจตายอีกแล้ว <laughs> กลัวมันจะตายอีกแล้วเนี่ยอาโนอย่าห้าว นายไม่มีบทซีรีส์นี้นายไม่มีบท ไปเมื่อกี้ได้พิษงูมาหรือเปล่าเนาะ ไม่ได้น้อง พิษงูเหมือนจะ drop ยากนะครับ drop ยากกว่าอย่างอื่นเลยอย่างอื่นเนี่ยมันมีโอกาสชัวร์เลยว่าจะได้นะครับแต่พิษงูนี่คือ ไม่ค่อยได้อะสังเกตดูนะครับเท่าที่พี่เคยลองมาเล่นนะครับ มาแล้วครับมามามา มามา เอาละครับไม่ได้พิษงูด้วยนะครับ แมลงแมลง เดี๋ยวดูอีกทีครับผมได้พิษงูมาหรือเปล่า ยังไม่ได้นะครับ ได้หัวกะโหลกอะไรมาด้วยเนี่ย หัวของอะไรริปเปอร์อ๋อตัวริปเปอร์เหรอที่เขาเรียกกันนะไม่เคยเล่นเว้ย เอาละครับงูข้างหน้าสองตัวมา มามามา มา ก็ยังไม่ drop อ่ะน้องนี่ตัวหนึ่งมามาโอ้โหหลายตัวเลยอ่ะ โอ้ล้อมเต็มเลยน้อง โอเคได้พิษงูมาสองอันครับ มาว่าสำรวจหลับแน่นอน เยอะจัดอ่ะน้อง สำรวจอย่าเพิ่งหลับนะลูก เอาละครับ จะหลับไหมสำรวจอย่าหลับนะ โอ้ฆ่าตั้งหลายตัวเหมือนจะได้พิษงูมาแค่2อันนะครับ ได้4อันโอเคมันใช้กี่อันเนี่ย มันใช้5อันนะครับ ยังขาดอีกแค่1อันได้อยู่ได้อยู่สำรวจ up damage บ้าง damage ไปรัวๆครับ เอาละครับขาดอีกแค่อันเดียวเราก็จะได้ไปหาอย่างอื่นนะครับต่อไปก็จะเป็นกรงเล็บของอาเจนทวิตใช่ปะไปครับผมหางูอีก กี่ตัวเนี่ยถึงจะได้เนี่ยอันนึงเนี่ย ข้างหน้ามีงูครับผมจัดต้องจัด จะไปไหนกันจะไปไหนกันมานี่ เฮ้ยตัวอะไรวะ คาโปคาโปก็มา คาโปก็มามาดิมาดิกลัวที่ไหนเรามายังไม่ได้พิษงูนะครับยังไม่ได้ครับผมแมลงแมลงเยอะมากครับผม มาเลยมาเลยโอ้โหอย่างเยอะน้องแมลง อุ้ยจะตายอ่ะ ผมว่าจะตาย ข้างหน้าก็มีครับผมมามามา จิกเข้าไปจิกเข้าไป ได้มาหรือยังแถวนี้อันตรายมากครับผมไม่อยากอยู่แล้ว ได้มาแค่4อันนะชุดเมื่อกี้ไม่ drop เลยอะน้อง ตัวอะไรวะ หาต่อครับ พิษงูนี่เหมือนจะ drop ยากกว่าอย่างอื่นเลยเนาะ สำรวจไม่ยอมบินวะน้องเป็นไรวะ ตัวหนักเหรอ น่าจะเป็นตัวหนักนะครับ จริงด้วยตัวหนักเกินไปนะครับผมต้องทิ้งอะไรไปบ้าง ทิ้งเนื้อแล้วกัน อุ้ย drop ไปหมดเลยอะ drop ไปบ้างวะน่ะ ก็ยังหนักอยู่นะครับ up เป็นน้ำหนักไปก่อนแล้วล่ะทั้งนั้น โอเคได้อยู่ บินขึ้นแล้วล่ะทีนี้ ไปสำรวจ ไปดิสำรวจบินโอเคครับ ขาดแค่อันเดียวน้องหาไม่ได้วะหน้านี่งูมา มา จิกจิกจิกไป ยังไม่ได้วะน้องไม่มีข้อความขึ้นมานะครับ ก็ยังไม่ได้วะสำรวจจะหลับวะ เดี๋ยวต้องพักให้สำรวจแบบว่าค่าสลบหายก่อนนะครับ อยู่ตรงนี้แหละ ตัวอะไรอีกเลยเนี่ย ดีโร่มาอยู่เลยแถวนี้ ตัวกากอย่างนายมาอยู่เลยแถวนี้แถวนี้เขาคนยังเก่งเขาอยู่กัน ไปครับ ค่าสลบยังลดไม่เยอะหรอกแต่ไปแล้วล่ะครับผมไม่รอแล้ว เวลาเรามีน้อยนะครับ พี่ข้างล่างมีเล็บยาวอ่ะมันจะเห็นเล็บยาวปะไม่ใช่นี่หว่า นั่นเป็นคาโน่นี่ ท่าเดินเขาคล้ายๆกันเนาะ ให้ซีซ่าลงไปลุยเองดีกว่าวะ เทอร์เบิร์ดคาโน่โอ้โหเยอะเลยอ่ะ ให้สำรวจอยู่บนนี้ดีกว่าน่าจะปลอดภัยนะครับ ปลอดภัยไหมสำรวจอยู่บนนี้ก่อนนะ ไปลุยเองเลย เอ้าโหแมลง น่าว่าจะปลอดภัยนะเนี่ย รอนี้นะสำรวจนะเดี๋ยวมา ไปเลยซีซ่าลุย เฮ้ยไม่ได้ใส่เลยเหรอเนี่ย ใส่อาวุธก่อนใส่อาวุธก่อนใจเย็นใจเย็น เฮ้ย หอกพังนี่ว่า งานงอกนะน้องหอกพัง หอกพังว่ะ เฮ้ยสำรวจโดนอะไรอีกวะเนี่ย โอ้สำรวจโดนอะไรกัดวะเลือดไหลเลย เฮ้ยอะไรนักหนากันเนี่ย โอ้ไอเสือนี่ว่าไอเสือนี่ว่า อุ้ยไม่กระเทียมนี่ว่า ฟาดไปฟาดไปหลับไป มี buff ด้วยดิมี buff ด้วยดิมี buff ด้วยดิ มี buff แมลงนะครับมันตบแมลงมาสู้ได้ไหมเนี่ย หลับไปดิหลับไปดิ มันหนีแล้วมันหนีแล้วมันหนีไปไหนหลับไปหลับไปหลับไป นี่มีห่วงเป็นห่วงสำรวจกันน้องต้องปล่อยมันไปแล้วล่ะ สำรวจอยู่ไหนวะ เอ้า สำรวจตายอีกแล้วน้อง เซ็งเลยอะ ทำไมพาสำรวจมาตายทุกคลิปเลย <laughs> ไม่ตลกแล้ว สงสารสำรวจว่ะ ไอซีซ่าชุดก็จะแตกแล้วนะครับ ใช้เป็นอะไรดีวะอาวุธก็ไม่เหลือแล้วนะครับจะต้องกลับบ้าน เซ็งว่ะ อ่ะสำรวจเอาอานมา จะไปจับสำรวจอีกแล้วไม่จับแล้วสงสารว่ะ เลิกจับนะครับผมจับทีไรพาเขาไปตายทุกทีเลยอะ มึงค่าสำรวจใช่ไหมใช่มึงใช่ไหมมึงหรือเปล่าไปไหนมึงไปไหนมึงไปไหนมึงไปไหนไปไหน ทำไมตีเข้าที60เองวะ ทำไมตีเบาจังวะ เซ็งเลยมาน้องใช้ spear ดีกว่า ต้อง craft ต้องซ่อม spear นะครับมันน่าจะซ่อมได้ปะ ก็ขาดแค่ไฟเบอร์นี่หว่าแล้วทำไมไม่หาวะ โอ้โหเรื่องแค่นี้เอง ไฟเบอร์เก็บทีเดียวก็ได้แล้วเนี่ย ได้ตั้ง900เก็บทีเดียว ซ่อม spear กันครับ อยู่ไหนเอ่ยเอาละฮะ repair มา โอเค repair แล้วก็ติดตั้งเลยครับ แบบนี้แหละมา แล้วงูไปไหนหมดเนี่ยไปไหนแล้วไอ้นี่ก็วิ่งไปทั่วมานี่มึงฆ่าสำรวจใช่ไหมมึงฆ่าสำรวจใช่ไหม ไปไหน ไปไหนเอาหยุดขี้เฉย กระโดดแทงเอ้ย วิ่งหนีทำไมวิ่งหนีทำไม กระโดดแทง มึงฆ่าสำรวจล้างแค้นให้สำรวจก่อนล้างแค้นให้สำรวจล้างแค้นให้สำรวจ เวลเลยวะทำไมมันหนีนานจังวะ หนีนานจังวะฮะ เอาไอ้นี่ก็มาอีกแล้วไอ้ฮิปโปมัดแตกทั้งหลายไม่อยากได้ไม่อยากได้ โอเคครับหางูก่อนจังหวะนี้ มีไหมงูเนี่ยอยู่ไหนหมดเนี่ย ทำไมหัวโคตรกันเลยเหรอ รู้ว่าราชาซีซ่ามาหัวโคตรกันหมดเลยเหรอไม่มีใครมาทำไมทำไม มาดิมา มาดิมามาดิมา โอ้โหแล้ว พานกมาตายได้ทุกคลิปทุกคลิปไม่อายไง งูครับผมมาดิมาดิ3-4ตัวข้างหน้าแก๊งนี้มันต้องได้แล้วแก๊งนี้มันต้องได้แล้ว เหมือนจะได้แล้วน้องเหมือนจะเห็นแล้วแป๊บเห็นแป๊บก็ได้แล้วล่ะมาดิ มาดิมา โอเคนี่อีกตัวหนึ่งมา โหเยอะมากน้อง โอ้โหเป็น10โอเคมา มีใครอีกไหมเอามาดิมาดิซาโก้ก็มาก็มาดิก็มาดิ เอากระทืบเหรอกระทืบเหรอฮะกระทืบเหรอ ซาโก้แล้วยังไงยังไงล่ะซาโก้ วันนี้อารมณ์ไม่ดีนะครับ อะไรเสียงอะไรอะแมงปอมันกินซากเหรอเอาแล้วแต่คุณแล้ว อยากกินกินเลยครับผมใจดีอยู่แล้ว มาเช็คของหน่อยครับโอเคได้ครบแล้วนะครับ แล้วก็ขาที่เล็กเหลืออีกหนึ่งขานะครับ แล้วก็จะมี เขี้ยวเล็บยาวอยู่ไหนวะเนี่ยอ๋อนี่เหลืออีกหนึ่งอันเหมือนกันนะครับผมที่เหลือก็จะเป็นขาของอาเจนทวิตสมองอันโลนะครับผมแล้วก็เขี้ยวของฉลาม โอเคเดี๋ยวเราต่อ EP ถัดไปแล้วกันนะฮะ โอเคไหม สำหรับ EP นี้นะครับก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมตอนนี้มันก็ดึกแล้วพี่ขอตัวไปนอนก่อนแล้วก็พบกันใหม่ EP ถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้เป็นวันดีสวัสดีครับวู้ วู้ วู้